สวัสดีครับ วันนี้พี่จะมาตอบคำถามคอมเมนต์นี้นะ เขาถามประมาณว่า ถ้าเป็นตำรวจจบใหม่แล้ว เรียนต่อปริญญาตรีเนี่ย จะ สามารถเบิกค่าเล่าเรียนได้ไหม นะครับ ก็ต้องบอกตรงนี้เลยครับว่า ไม่ได้ครับ ซึ่งไอ้ค่าเล่าเรียนเนี่ย ไม่สามารถเบิกให้ตัวเองได้นะ มันเบิกได้เฉพาะบุตรของเรา คือ คืออย่างนี้ครับ ค่าเล่าเรียนเนี่ยเบิกได้เฉพาะบุตรเนาะไม่เกินสามคน ถามว่ามันสามารถเบิกได้ ระดับชั้นไหนบ้างก็ ก็ต้องบอกว่า ทุกชั้นนะตั้งแต่ อนุบาลยันมหาลัยเลยนะ ซึ่งเรทของมันก็ต่างกันไปเนาะ โดยที่ ระดับ ชั้นอนุบาลเนี่ยจนถึงประถมเนี่ย ส่วนมากจะได้จะเบิกได้ทั้งรัฐบาลแล้วก็เอกชนเลยนะ ส่วน ระดับ อนุปริญญาหรือปริญญาตรีเนี่ยจะเบิกได้เฉพาะมหาวิทยาลัยของ รัฐบาลเนาะเดี๋ยว นี่ครับวันนี้มาเที่ยวกัน นี่ กินอะไรไปเนี่ย อันนี้สปาเกตตี้ที่หมดไปแล้ว ส่วนของผมเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ แล้วก็ชามะนาวครับ ก็สรุปว่า ถ้าจบ เป็นตำรวจใหม่แล้วสามารถเบิกค่าเล่าเรียนให้ตัวเองได้ไหมคำตอบก็คือ ไม่ได้นะครับ ได้เฉพาะบุตร วันนี้เราก็อยู่ที่ ชื่ออะไรนะ ไอตัวเนี้ย ไอแคมป์แคมป์เทล บรรยากาศค่อนข้างจะดีเลยนะ นี่ขนาดมาตอนประมาณบ่ายสามโมงสี่โมงเนี่ยก็เย็นอยู่แล้ว พระอาทิตย์ตกตรงนี้พอดีเห็นปะตรงเนี้ย ก็ถ้าใครมาก็แนะนำว่า มาตอนพระอาทิตย์ใกล้ตกอ่ะพี่ว่าสวยมากเลย โอเคครับ ยังไงก็ มีอะไรก็คอมเมนต์มานะ เดี๋ยวพี่ตอบ ขอไปเที่ยวก่อนแล้วกัน บ๊ายบายครับผม